มีอะไรจะอวยพรหรือเปล่าคะ
ค่ะให้อยู่ดีมีแหงนะคะ
<laughs> หยุดแดกมี
มีนะคะ
ดีมี
สวัสดีค่ะ จากช่องคุณครูบัวบูชานะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวชมไร่ณัฐพร ไร่สตรอเบอรี่ที่ บ้านดูนสาด อำเภอกระนวนนะคะ
ด้นมานะคะ ไร่สตรอเบอรี่ค่ะบรรยากาศดีมากนะคะ
ไร่อะไรคะ
ไร่อะไรนะ อ่าลืมชื่อเออณัฐพรค่ะ
ณัฐพร อยู่อยู่ไกลไหมคะ
ไม่ค่ะไม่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 ไกลอึดใจเดียวค่ะอืม
ไม่ไกลใช่ไหม อึดใจเดียวนะคะ สวยมากค่ะ
ค่ะดูสิคะดูเบื้องหลังก็ได้จะรู้ว่าดูสิ
ทุกคนเออ อ่าอ่า ดอกไม้สวยค่ะ
สวยค่ะ
สตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่
ค่ะ
อยู่อยู่อ่าทางแยกที่จะเข้ามาบ้านดูนสาดนะคะ มาเรามาจากกระนวนนะคะ นิ
นิ
ดเดียวค่ะ
ดเดียวค่ะ
ไม่ไกลเลยถนนดีมาก
อะไรนะคะ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะสั่งกับข้าวกินนะคะ เขาจะมีอาหาร
รอกับข้าวมีอาหาร
สั่งยังก่อนตำบักหุ่งสียัง
ไทย ไม่ไม่ไม่มีโอ้มาบรรยากาศอากาศเย็นๆแบบนี้เราต้องพิซซ่าค่ะ
อ๋อพิซซ่า
พิซซ่าอย่าง
กินพิซซ่านะคะกับกาแฟนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก
อากาศดีนะคะวันนี้
ลมเย็นๆไม่ร้อนเลยค่ะไม่ร้อนเลยค่ะไม่ร้อนค่ะ
กันแดดหนานะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าอาหารเราเป็นยังไงมั่ง
ไร่ณัฐพรก็ตั้งอยู่ที่ บ้านดูนสาดนะคะ ออกมาจากอำเภอกระนวนน่าจะประมาณสัก ยี่สิบกิโลได้นะคะ อันนี้เราก็ได้ยิน เพื่อนๆบอกต่อกันมา เราก็เลย ปีใหม่ดันด้นไปซะหน่อย ก็คุ้มค่ะ คุ้มค่าที่ดันด้นมานะคะ ก็ปีใหม่นะคะ คนค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ เขาเปิดมานานแล้วนะคะ ได้ยินข่าวว่า เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
ยานั่นไหมเอาอะไร
จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ บันไดสีขาวเนี่ย เห็นทุกไร่สตรอเบอรี่เลยค่ะ ไม่มีไม่ได้นะคะ
ว่าบ่อยกินกุ้ง
เออเนาะนาไปเอี้ย แฮมชีส
นะ
ค็อกเทลว้าว อูอัด
เอาอย่างเอาฮาวายเฮียน
เออนี่เนาะ
คุณยาย เต็มที่เลยคุณยาย อันนี้มาในชุดสกอตนะคะ
อืม
นี่ทีมสกอตเด้อ
เอาไส้เอ็มเนาะ
ดอกนี้ก็ต้องมาค่ะ สวย ตรงนี้คุณครูไม่กล้าขึ้นไปเลยค่ะ ได้แต่มองนะคะ มันสูง แล้วก็จะมีซุ้มต่างๆนะคะ ซุ้มไว้จัดให้ที่มาเป็นแบบครอบครัวนะคะ มีที่พักด้วยนะคะ เห็นว่ามีที่พักด้วย คุณนายก็ขึ้นไปเลยค่ะ ถ่ายรูป อันนี้เป็นพี่สาวนะคะ กลับมาเยี่ยมคุณยาย กลับมาฉลองปีใหม่ด้วยกัน
ตอนนี้ก็มานั่ง
โอโลซาค่ะ
โอโลนซาค่ะ
ค่ะ
โอโลนซา
ซาค่ะ
เห็นไหมคะ โอ้
อ่าอย่าอย่านั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวมันจะหงายเงิบนะคะ
นั่งดีๆด้นก้นออก ก็ถือก็ก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้
อืม
อ่าคนหลาย
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นสถานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ อ่าเมืองกระนวนเนาะค่ะเนาะ
เห็นไหม มีชาวต่างชาติมาเยี่ยมชม
อ่า ค่ะมันเฮาสิเห็นว่า ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติมาค่ะ
ชาติ
มาเมื่อเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะค่ะวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
วันครอบครัว
วันครอบครัวทุกคนก็พาครอบครัวออกมาทานข้าว
แพนไปค่ะแพนไปเห็นไหมเด็กๆเขากล้าได้นั่นขึ้นไปถ่ายรูป
มีอะไรจะอวยพรหรือเปล่าคะ
ฮะให้อยู่ดีมีแหงนะคะ
หยุดได้มี
มีนะคะ
ดีมี
สายลมนะคะตอนนี้อยู่กับสายลมท้องฟ้า แสงแดดจ้าทากันแดดมาแล้วนะคะอย่างนะ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปหาแม่
อ่ะ ใช้สายตามากเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ฉลองหนัก
ใช่ใช่ร้องหนักต้องอำพรางด้วย
อืม
แว่นตา
อืมเมื่อคืนจับฉลากได้อะไรคะได้ยินข่าวว่าได้ตู้เย็น
ใช่ดีใจมากเลยได้ตู้เย็นกำลังจะหา
นั่งในตู้เย็นด้วยค่ะเมื่อคืนค่ะ รางวัลใหญ่
กำลังเสียน บ่ได้เอารถมาสิได้เหมารถขึ้นใส่เคอรี่ผู้ไปส่งเนี่ย
อืม ยานเลยยานถือว่าเป็นคนที่
สงสัย โชคดีมากเลย
โชคดีโชคดีมากค่ะ
โอ้มือหมานขนาดเลยมือปีนี้เริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆค่ะ ตู้เย็นค่ะ
โอเค
อ่า ฉบับมินิ
อ่า
หิ้วไปไหนก็ได้ทุกสถานที่
ตอนนี้เรากำลัง
ลุย
รออาหารตามออเดอร์รู้สึกว่าคนเยอะมากเขาเลยบอกว่าอีกสัก ชั่วโมง ก็ไปถ่ายรูป เรื่อยๆถือว่าเป็นการ
ค่ะ
ถ่ายทำที่
รีแลกซ์อ่าอ่า
ยาวนาน ก็มานะคะเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆบริเวณ แถวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ่า เดินทางไม่ไกลเลยค่ะ
เดินทางไม่ไกลเลยค่ะเข้ามาเข้าง่ายเข้าสะดวก
ถนนสะดวกสบายที่จอดรถเยอะ
นะ
อืม
มาระยะทาง นิดนึง เข้ามานะคะ
อ่าที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
อ่า คนที่มี
พูดจริงค่ะ
คนที่มีรถสีขาวก็
อย่าเพิ่งล้าง
อย่าเพิ่งล้างรถนะคะก็มาซะก่อนแล้วค่อยกลับกลับไปล้างก็ได้
มาซะก่อน
ขำๆนะคะ
ที่ไร่ณัฐพรเขาก็จะมีพวกสตรอเบอรี่ไว้จำหน่ายนะคะ มีเครื่องดื่ม มีอาหารนะคะ แต่ช่วงที่คุณครูไปมันเป็นปีใหม่ก็ต้องทำใจหน่อยคนเยอะมาก แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาธรรมดาก็คงจะได้บรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณยายวันนั้นก็มีความสุขมาก สวัสดีปีใหม่นะคะ เพื่อนๆทุกคนขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ วันนี้คุณครูคงขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ